น่ารักมากยายนีไม่เคยว่าใครเลย
Snart klart så.
ไม่เคยว่าใครเลยติใคร
Jag kan snart upp bakom tiden.
ไม่รู้จะไปว่าใครแม่เอ้ย กะว่าอยู่เด้แม่ห่างเทียก็ได้กับหนูกับอะไรเป็นคนดีเลิศประเสริฐสีดอก ขนมเส้นค่ะ เผ็ด ป้า มันเผ็ดกระดอกกระเดียแท้ โหระพา ทำยังไง สวัสดีค่ะยายนีคนสวยพี่ปันนา ยายนีเป็นคนมอกโอ้ยมองโลก <laughs> คุณปันนาแม่หนูนากำลังสิอ่านว่ามองโลกแม่มองงอกปะนะ <laughs> มองโลกในแง่บวกปะนะ <laughs> สวัสดีค่ะยายนีคนสวยพี่ยุพาพี่ปันนา พี่ซื้อตามร้าน พี่ซื้อที่ตามร้านอันรับเหมามาขายตกห่อละ250 บาทบางครั้ง270 บางครั้ง270บัดที่นี่ก็มาเอาตอนโปรโมชั่นเนี่ย สิไปมาเอาตอนโปรโมชั่นเนี่ย โปรโมชั่นเนี่ยนะมันถูกแล้วเนี่ย มาเอาตอนโปรโมชั่นนี่แหละค่ะไปรับประทานค่ะ โกโก้มีค่ะ โกโก้สองแถมอันสองแถมสองสองแถมสองจ้ะ ได้สี่ห่อใหญ่ ได้เห็นสี่ห่อใหญ่ได้42 ลิตรน้อยๆแบบนี้ค่ะ โกโก้บ่ขมนะ อีแม่ก่อนคำหีดำปื้อโกโก้อันนี้บ่ขม โกโก้ไม่ขม สี่ห่อมัน600มัน680 บาทนะเจ้าค่ะได้สี่ห่อใหญ่ โอ้ยเผ็ด กาแฟนั่น600 บาท ผู้ใดมักกินกาแฟ ขี้แตกดีดี ปิดไลฟ์สดค่อยไปจับจ้องเอาก็ได้ค่ะ พี่ยุพาชอบความเป็นตัวของตัวเองมาก ชอบความเป็นตัวของตัวเองย่ายนี่มาก กับอันชอบความเป็นตัวของตัวเองของยายนี่มากโอ้ยกราบแทบเท้าทุกท่านเพคะ สวัสดียายนี่หิวหิว cook dinner This is lunch time my first food อย่ายอมรับกาแฟของ <laughs> ยอมรับกาแฟของยายนีดีจริง กินพริกให้ดูหน่อยแม่มันเนี่ยอีแม่ก่อนคำเอ้ยโอ้ยนางเอกคือสิบ่ได้กินพริกให้เบิ่งดอก
Ja, just det.
กินบักพริกมันแสบท้อง
Jag får ringa upp dig, hundarna där ute. De har inte stängt grinden. Oj, Jenny. Do not close the gate. The dogs is outside now.
ลุยเอาโลละ ไปใส่ของมันเนี่ย ขอบ้าน ยายคือหน้าใสแท้จ้า เสียงหัวเราะมาเลยใสหัวเราะบ่อยๆหน้าก็เลยใสค่ะ โอ้ย
Sluta.
ก็ยังว่าใส่ฟิลเตอร์ก็ยังว่าใส่ฟิลเตอร์ห่วย
Jag håller på med kalkyl med drönare. Jag ska bara visa. Jag tar upp den då. Jag gör alltid när jag öppnar så här. Jag tar tillbaka datafilen. Sen inställningar och så
บูเรามา
Nej, allting. Det enda du ska göra är att du går in här.
เพื่อนพ่อใหญ่แอนเดียดมาเราเลยต้ม อุ่นซุปใส่หมูกินให้เดี๋ยวบุ
Inställningar, så kommer det stå hela
มักเสียงหัวเราะ
Annars får inte du att
กินโกโก้ <laughs> กินโกโก้ยังไงถึงจะผอม โอ้ มันเป็นคือเป็นคำตอบที่ผู้ขาคิดยากแต่น้อง
Så här ser det ut. Vad du gör där. Så du kan gå in och starta film så här till exempel. Då går det bara neråt.
ถ้าน้ำหนัก110กิโลกินมื้อละ4ซอง ถ้าน้ำหนัก70 80อย่างต่ำมื้อละ2 3ซอง
Men det du ska göra är
ถ้าน้ำหนักปกติคือจัง แม่หนูนาเนี่ยมื้อละ2ซอง ส่วนสิเอา3เอา4นี่แล้วแต่ปลีกย่อยสาขา แล้วก็อย่าขี้คร้านกินอย่าขี้เกียจกิน ควบคุมอาหารไปนะมันสิควบคุมอาหารได้โดยอัตโนมัติเองค่ะ อาหารเสริมมันบ่แม่นตัวซอยที่จะมาเฮ็ดให้เฮาจ่อยจวดจาดฟาดบึ้มเด้ หนึ่งอย่าขี้คร้านสองก็ยอมรับความจริงอีหลีต้องยอมรับความจริง
Nej, hans jävla pissappa är ju värdelös. Och jag satt i batteri i fel rum. Det där är likadant.
ถ้าเป็นคนที่กินอาหารเยอะๆให้กินก้อนอาหารทุกมื้อ ถ้าเป็นคนที่กินอาหารมื้อละ 3-4 ครั้ง ให้กินโกโก้ก่อนที่กินข้าวทุกมื้อทุกมื้อ นี่มันสิเห็นสายการลดน้ำหนักมาเอง ค่ะ ส่วนจะเพิ่มจะลดจะเพิ่มจะลดเนี่ยมันเป็นเวลาของเขาว่าเขาสิเพิ่มสิลดแบบใด ประมาณนั้น สวัสดีค่ะ
Ja, jag är live.
Jag ska bara kolla på stänga av spis. Det var mycket på en gång. Helt peta. Ja,
ตอนบ่ายเด็ก อันเขาก็จะกินขนมเส้นลาย
Två ställen.
ถ้าเขากำลังเริ่มลดน้ำหนัก
Och det är ju det
ช่วงบ่ายๆ
pengar.
อย่ากินขนมจีน
Jag har
เยอะอย่ากินบ่อยๆ
någon personal.
<coughs> กินน้อยๆเนี่ยมันก็อ้วนขนมเส้น อาหารสำคัญ ก็เผ็ด
Ta fram, de får dela pengar, men jag
อันจาก 2-3 เดือนลองเบิ่งถ้าจะเอา8-9 โล10 โลนะเอาจาก 2-3 เดือนอย่าไปกินมื้อละซองถ้าสิเริ่มออกแบบน้ำหนัก ลดเลยนะอย่ากินมื้อละซอง 2-3 เดือนเนี่ยจะเอา9 โล7 โล9 โล10 โลสิเอาจาก3 เดือน ให้ระยะเวลา ของเขาได้พิสูจน์ตัวเจ้าของนำ
Stor jävel, precis som jag.
ต้องแซ่บต้องกิน
Nej, jag ska anställa. Jag ska två
ยายนีอยู่คอนโดหรืออยู่บ้านคะ อยู่คอนโดค่ะ